สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่แนะนำเกี่ยวกับการแชร์แผนจัดการเรียนรู้นะที่เราอัพไว้ใน Google Drive ของเราไว้แล้วนะคะ ให้มาอยู่ในหน้า Moodle วิชาของเราค่ะ ย้ำนะคะเป็นการแชร์แผนจัดการเรียนรู้ก่อนเนาะ ทีนี้สิ่งที่คุณครูจะต้องมีค่ะ ก็คือเป็นหน้า Moodle วิชาของเราแบบนี้ค่ะ อันที่2ก็คือเป็น Google Drive ที่เราอัพงานไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในที่นี้ก็คือเป็นแผนจัดการเรียนรู้นั่นเองนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปที่หน้า Moodle ของเรา ให้คลิกที่มุมขวาด้านบนนะคะ1ครั้ง รูปฟันเฟืองนะคะ แล้วก็มาเลือกอันที่2ที่เป็นรูปดินสอค่ะ เริ่มการแก้ไขในหน้านี้ คลิก1ครั้ง ก็จะปรากฏคำว่าแก้ไข แล้วก็มีเครื่องหมายดรอปดาวน์เยอะมาก ในส่วนนี้ถ้าคุณครูต้องการแชร์แผนเข้ามาไว้ตรงส่วนไหน ให้คลิกตรงสัญลักษณ์บวก เพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูลตรงนั้น ถ้าเราต้องการตรงนี้คลิก1ครั้ง ก็จะขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนใจ เอ๊ะ เอามาไว้ตรงหน่วยดีกว่า ก็คลิกตรงนี้ ประมาณนี้ แต่ถ้าเราตัดสินใจแล้ว เอามาไว้ตรงส่วนบนดีกว่า ก็คลิก1ครั้งเลยค่ะ จากนั้นก็จะปรากฏหน้าเพิ่มกิจกรรมหรือแหล่งข้อมูลขึ้นมา ให้คุณครูเลื่อนลงมาเลยค่ะ หัวข้อคือเนื้อหา ให้มาดูตรงนับจากอันสุดท้ายขึ้นมาค่ะ จะเจอคำว่า page P A G E นะคะ แล้วก็คลิก1ครั้งแบบเมื่อกี้นี้ แล้วก็กดเพิ่มค่ะ เราก็จะได้หน้าขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะ ว่าเรากำลังจะเพิ่มเพจ ชื่ออยู่ในช่องนี้ คำอธิบายช่องที่2 แล้วก็ content page content อันที่3 เราตั้งชื่อเราก็ได้ค่ะ เป็นแผน การจัดการเรียนรู้ สมมติเป็น 1/2563 สมมตินะคะ คำอธิบายใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่หนูจะไม่ใส่นะคะ ให้มาดูช่องนี้ค่ะ Content หรือ Page Content ช่องนี้เราจะไปนำลิงก์จาก Google Drive ที่เราเซฟแผนไว้เนี่ย เอามาวางนี้ ทำยังไงนะคะ ไปดูค่ะ ไปที่ Google Drive แล้วก็คลิกเลือกไฟล์แผนที่เราต้องการอัพเนี่ยขึ้นมา ดับเบิลคลิกค่ะ นี่ก็จะปรากฏแผนจัดการเรียนรู้ที่มีท่านรองได้ตรวจแล้วนะคะ ท่านรองชัยยันไม้กลางนะคะ จากนั้นให้คุณครูไปดูที่มุมขวาค่ะ ด้านบนจะเจอจุด3จุดเห็นไหมคะ คลิก1ครั้งค่ะ แล้วก็จะมีหน้าต่างขาวขึ้นมาเยอะมาก ข้อความเยอะมาก ให้มองคำว่าแชร์ค่ะ ตัวแรกเลยที่เป็นรูปคนแล้วก็สัญลักษณ์บวก คลิกที่แชร์หนึ่งครั้ง แล้วเราก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ ก็คือแชร์กับคนอื่น ในที่นี้เราต้องตั้งให้เป็นสาธารณะก่อน ให้คุณครูคลิกช่องนี้เลยค่ะ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาคลิกคำว่าเพิ่มเติมตัวข้างล่างสุดเห็นไหมคะ เพิ่มเติมคลิก แล้วก็หัวข้อการแชร์ลิงก์เนี่ยให้เลือกตัวแรกค่ะคำว่าเป็นรูปตัวที่เป็นสัญลักษณ์โลกนะคะ แล้วก็เปิดสาธารณะบนเว็บตัวแรกนะคะ ตัวแรกเลย แล้วก็มาคลิกบันทึกค่ะ แล้วก็คลิกคำว่าเสร็จสิ้น ลำดับต่อไปเราจะไปวนตัวที่จุด3จุดอีกเหมือนเดิมค่ะ มุมขวาด้านบนเห็นไหมคะ คลิก1ครั้ง จากนั้นให้มาดูข้อความคำว่าเปิดในหน้าต่างใหม่ นับจากตัวข้างล่างสุดขึ้นมาอันที่2นะคะ เปิดในหน้าต่างใหม่ คลิก1ครั้งค่ะ เราจะเปิดหน้าเมื่อกี้เนี้ยขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยที่เราจะนำลิงก์จากหน้านี้นะคะ พอได้เสร็จแล้วปุ๊บ ข้อมูลเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะมีคนตรวจแล้วเหมือนเดิม ก็ไปคลิกที่จุด3จุดที่มุมขวาด้านบนอีกครั้งค่ะ เสร็จแล้วเราจะไม่ไปแชร์นะคะ เลื่อนลงมาเลยค่ะ เราจะเจอคำว่าฝังรายการนะคะ นับจากตัวล่างสุดขึ้นมาที่2ค่ะ ฝังรายการ ให้คลิก1ครั้ง เสร็จแล้วเราก็จะได้โค้ดนะคะ HTML ขึ้นมา ให้คุณครูคลุมดำไปเลยค่ะ ในกล่องสี่เหลี่ยม แล้วก็คลิกขวา Copy คัดลอกมันนะคะ พอคัดลอกเสร็จคลิกตกลง1ครั้ง ตอนนี้เราได้ลิงก์เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะนำลิงก์เนี่ยไปวางไว้ใน Moodle ของเราที่ช่องกรอบสี่เหลี่ยมขาวๆเมื่อกี้นี้ ก่อนที่จะวาง คุณครูเห็นตัวลูกศรที่ชี้ลงด้านล่างไหมคะ คลิก1ครั้งค่ะ จากนั้นมันก็จะมีบรรทัดที่2 แท็บที่2 เพิ่มขึ้นมา ให้คุณครูเลื่อนไปที่ตัวช่องสุดท้ายค่ะ ปุ่มสุดท้าย เครื่องหมายน้อยกว่า slash มากกว่า ถ้าเราชี้ก็จะเป็น HTML นะคะ คลิก1ครั้งค่ะ ก็จะมีตัวอักษรหรือสัญลักษณ์โผล่ขึ้นมาในกล่องข้อความเมื่อกี้นี้ จากนั้นให้คุณครูลบมันออกเลยค่ะ ลบออกเลย พอมันขาวสะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ Ctrl V หรือคลิกขวา วางลิงก์เมื่อกี้นี้ที่เราคัดลอกไว้แล้วอะค้างไว้นะคะ วางลงไป ก็จะปรากฏโค้ดแบบนี้ ทีนี้เรามาเปลี่ยนขนาดหน่อย ตรงนี้ค่ะจาก 640 ให้เป็น 720 เป็นขนาดของหน้าแผนนะคะ ตรงนี้ค่ะจาก 480 ให้เป็น 1,000 นี่ พอเปลี่ยนเสร็จแล้ว จากนั้นก็เลื่อนลงมา แล้วก็มาคลิกตรงปุ่มสีเขียวคำว่าบันทึกและกลับไปยังรายวิชา คลิกหนึ่งครั้ง ทีเนี้ยตรงชื่อที่เราตั้งไว้จำได้ไหมคะคำว่าแผนการจัดการเรียนรู้ 1/2563 ก็จะปรากฏอยู่ในหน้า Moodle ของเรา คุณครูลองคลิกค่ะหนึ่งครั้ง นี่ ก็จะปรากฏแผนการจัดการเรียนรู้ที่เรานำลิงก์เมื่อกี้มาวางก็จะโชว์ขึ้นมาเลยค่ะ นี่คือแผนของเรา และนี่คือขนาดที่เราปรับ 720 แล้วก็ 1,000 ดูขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะ เปิดหน้าต่างใหม่มุมขวา พอเราคลิกปุ๊บ มันก็จะลิงก์ไปโชว์ใน Drive จากลิงก์ที่เรานำมาเมื่อกี้ แล้วก็จะขึ้นคำว่าตรวจแล้วจากท่านรองผู้อำนวยการด้วย เป็นที่เรียบร้อย และนี่ก็คือขั้นตอนการแชร์แผนการจัดการเรียนรู้เข้ามาไว้ใน Moodle ในรายวิชาของเรานะคะ คุณครูก็สามารถเพิ่มอีกก็ได้ค่ะ โดยการกดบวก แล้วก็มาที่เพจ แล้วก็กดเพิ่มตรงนี้นะคะ ถ้าคุณครูพอใจแล้วไม่ต้องการแล้ว เสร็จสิ้นแล้วก็มาคลิกที่ฟันเฟือง แล้วก็ปิดการแก้ไขในหน้านี้ เป็นอันว่าจบนะคะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการแชร์แผนจากแผนการจัดการเรียนรู้เข้ามาไว้ใน Moodle ของเราค่ะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ลองทำกันนะคะ สวัสดีค่ะ